และสำหรับนักผจญภัยที่ชื่นชอบการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของทั่วโลกนะครับคงคาดหวังว่าจะไปตามสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจทุกประเทศแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะสามารถเข้าไปที่ไหนก็ได้เพราะบางสถานที่นะครับถือเป็นสถานที่ต้องห้ามและยังคงความลึกลับอยู่จนถึงทุกวันนี้ถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสถานที่ที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยมีที่ไหนบ้าง อันดับที่ 9 เกาะโซโคตรา และสำหรับเกาะโซโคตาแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในทะเลอาหรับมหาสมุทรอินเดียในอาณาเขตปกครองของประเทศเยเมนนะครับซึ่งห่างจากแผ่นดินใหญ่ประมาณ380 กิโลเมตรและทางตะวันตกของเกาะแห่งนี้เนี่ยก็ห่างจากคาบสมุทรโซมาเลียประมาณ80 กิโลเมตรมีแนวเทือกเขายาวตั้งแต่บริเวณกลางไปจนถึงทางด้านทิศตะวันตกของเกาะซึ่งสร้างภูมิทัศน์ที่แปลกตาและความหลากหลายให้กับเกาะแห่งนี้เป็นอย่างมากและกว่าที่จะมาเป็นเกาะแห่งนี้นะครับพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของทวีปแอฟริกาและคาบสมุทรอาหรับแต่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของแผ่นเปลือกโลกเมื่อประมาณ 20 ล้านปีก่อนทำให้เกิดเกาะเล็กเกาะน้อยบนชายฝั่งซึ่งเกาะแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันและสิ่งที่น่าสนใจของเกาะแห่งนี้นะครับก็คือมีสิ่งมีชีวิตต่างๆบนเกาะไม่ว่าจะเป็นพืชและสัตว์นั้นล้วนมีถิ่นกำเนิดอยู่บนเกาะแห่งนี้ซึ่งพืช1 ใน 3ของทั้งหมดบนเกาะนะครับสามารถหาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นและลักษณะของพืชบางชนิดก็ยังมีหน้าตาแปลกประหลาดราวกับหลุดออกมาจากโลกดึกดำบรรพ์ยังไงอย่างนั้นเลยดูสิครับมันเป็นต้นไม้ที่แปลกและสวยงามมากเลยทีเดียวโดยต้นไม้พวกนี้นะครับมีลักษณะจะเป็นลำต้นที่สูงมีพุ่มด้านบนคล้ายกับดอกเห็ดมีใบเล็กๆสีเขียวสวยงามและจะยืนต้นอย่างสง่างามไปทั่วทั้งเกาะโดยเฉพาะบริเวณเชิงเขานะครับเจ้าต้นไม้ต้นนี้จะยืนเรียงรายกันไปตามความชันของภูเขาซึ่งดูแล้วเนี่ยจะให้ความสวยงามแปลกสุดๆเลยทีเดียวสร้างบรรยากาศสดชื่นมีชีวิตชีวาให้กับเกาะแห่งนี้ที่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเยี่ยมชมกันมากเท่าไหร่นอกจากนี้นะครับยังมีสัตว์อื่นๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นนกทะเลมากกว่า192 สายพันธุ์ปะการังอีก253 สายพันธุ์และสัตว์ทะเลรวมแล้วกว่า730 สายพันธุ์เลยทีเดียวและก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะครับให้ได้ศึกษาและเที่ยวชมอีกด้วยและไม่ใช่แค่ต้นไม้สุดแสนประหลาดเหล่านี้เท่านั้นที่น่าสนใจบนเกาะแห่งนี้ยังมีธรรมชาติที่สวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นชายหาดที่ขาวสะอาดทรายขาวละเอียดนุ่มน้ำทะเลสีฟ้าใสแจ๋วซึ่งเราสามารถมองเห็นใต้ท้องทะเลได้อย่างชัดเจนเรียกได้ว่าเป็นสถานที่สวยงามและแปลกไปอีกที่หนึ่งของโลกเลยนะครับเนี่ย อันดับที่ 8 เกาะแซนดี้ สำหรับเกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะลึกลับที่ตั้งอยู่ชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียที่เป็นข้อถกเถียงกันในหมู่นักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์ว่าแท้ที่จริงแล้วเกาะแห่งนี้มีอยู่จริงหรือไม่ซึ่งแผนที่หมู่เกาะแซนดี้ในปี 1908 ตามที่มีบันทึกอยู่ในการเดินเรือของพวกนักเดินเรือที่เคยเดินเรือผ่านทางเกาะนี้มาก่อนซึ่งนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจต่างพากันไปสำรวจหมู่เกาะดังกล่าวแต่ก็ต้องพบกับเรื่องน่าประหลาดใจเพราะบริเวณที่ว่านั้นกลับไม่มีหมู่เกาะใดๆอยู่เลยนอกจากน้ำทะเลล้วนๆแล้วเกาะที่ปรากฏอยู่ในแผนที่อยู่ที่ไหน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจต่างพากันหาคำตอบรวมกันว่าเกาะแห่งนี้มันอยู่ที่ไหนกันแน่ เพราะนอกจากการบันทึกของพวกเดินเรือล่าวาฬนั้น ได้ระบุไว้ว่าบริเวณแห่งนี้เนี่ยมีหมู่เกาะตั้งอยู่แน่นอน โดยพวกเขาได้ทำการสำรวจพื้นที่บริเวณที่เชื่อกันว่ามีเกาะอยู่ถึง 25 วัน แต่ก็ต้องพบกับเรื่องที่น่าผิดหวัง เพราะมันไม่มีอะไรอยู่เลยนอกจากทะเล จนกระทั่งมาถึงยุควิทยาศาสตร์ทางด้านดาวเทียมเปิดกว้าง สิ่งนี้เองคือจุดที่นำมาเรื่องราวลับๆแปลกๆ เพราะนอกจากการบันทึกของเรือเดินสมุทรแล้ว Google Earth ยังมีการระบุตำแหน่งที่ตั้งของเกาะนี้เอาไว้อีกด้วย แต่แล้วทำไมมันถึงหายไปเฉยๆอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเรื่องราวของหมู่เกาะลึกลับแห่งนี้นะครับก็มีหลายต่อหลายฝ่ายที่พยายามช่วยกันเข้ามาหาคำตอบ จนในที่สุดมันก็นำไปสู่คำตอบที่จะอธิบายว่าทำไมไม่มีหมู่เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ในทะเล อันดับที่ 7 เกาะภูเขาไฟ สำหรับเกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ในเกาะลูซอน และที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยก็เกิดจากเมื่อหลายล้านปีก่อนนะครับบริเวณเกาะลูซอนแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟ และต่อมาก็เกิดการระเบิดขึ้น จนกลายเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่ และก็กลายเป็นทะเลสาบในเวลาต่อมา และบริเวณใจกลางของทะเลสาบก็เกิดเป็นภูเขาไฟเกิดขึ้นมาอีกที ซึ่งในความที่ภูเขาไฟลูกนี้เคยระเบิดมาแล้วถึง 33 ครั้งทำให้มันกลายเป็นสถานที่ที่สวยงามประหลาดที่หาดูได้ยากจริงๆ อันดับที่ 6 เกาะอีสเตอร์ สำหรับเกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะขนาดเล็กที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในมหาสมุทรแปซิฟิกห่างจากชายฝั่งของประเทศชิลีไปทางทิศตะวันตกราว 3,600 กิโลเมตร โดยนักสำรวจกลุ่มแรกที่เดินทางมาพบเกาะแห่งนี้ก็ในปี 1722 ในวันอีสเตอร์พอดี พวกเขาจึงตั้งชื่อเกาะแห่งนี้ว่าเกาะอีสเตอร์นั่นเอง และถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวและห่างไกล แต่เกาะแห่งนี้นะครับกลับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาปีละนับแสนคน นั่นก็เป็นเพราะว่ามนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดตาดูดใจนักท่องเที่ยวมากมาย นอกจากความงดงามธรรมชาติแล้ว ก็ยังมีรูปปั้นโมอายที่โดดเด่นตั้งอยู่เต็มไปหมดทั่วทั้งเกาะ ซึ่งตามตำนานเชื่อกันว่ารูปปั้นโมอายเหล่านี้นะครับสร้างขึ้นโดยชาวโพลินีเซียน ซึ่งอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้เมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อน โดยพวกเขาสร้างรูปปั้นโมอายเพื่อเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ หรืออาจจะเป็นผู้ซึ่งมีความสำคัญในสมัยนั้น และบนเกาะอีสเตอร์ก็มีรูปปั้นโมอายซึ่งแกะสลักจากก้อนหินก้อนเดียวจำนวนทั้งสิ้นราว 900 ตัว มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ซึ่งมีตัวใหญ่สูงสุดเกือบ 10 เมตร มีน้ำหนักราว 82 ตัน และยังมีรูปแกะสลักที่ยังสร้างไม่เสร็จอีกวัดได้ความสูงราว 21 เมตร มีน้ำหนักราว 270 ตันเลยทีเดียว ซึ่งการขนย้ายโมอายจากเหมืองหินที่จัดสร้างรูปปั้นไปติดยังจุดต่างๆที่กำหนดไว้เป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก เนื่องจากในสมัยนั้นนะครับไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการขนย้ายวัตถุที่ใหญ่และมีน้ำหนักมากมายขนาดนี้ โดยเชื่อกันว่าผู้คนในสมัยก่อนนั้น พวกเขาใช้ต้นไม้จำนวนมากสำหรับรองรับเป็นลูกกลิ้งในการขนย้ายโมอายเหล่านี้ และนี่แหละครับเป็นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งของความเชื่อที่ว่าชนเผ่าแห่งนี้เนี่ยใช้ทรัพยากรแบบไม่บรรยับบรรยังจนหมดเกาะ แต่เมื่อปี 2012 นะครับผู้เชี่ยวชาญได้ทำวิจัยวิธีการศึกษาการเคลื่อนย้ายรูปปั้นโมอายระยะทาง 18 กิโลเมตร จากเหมืองหินจุดที่แกะสลักรูปปั้น เพื่อไปติดตามจุดต่างๆบนเกาะ โดยทีมวิจัยได้เสนอทฤษฎีใหม่ที่ใช้เชือกเพียง 3 เส้น และคนจำนวนหนึ่งกับกลยุทธ์บางอย่างเท่านั้น ก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายรูปปั้นหนักหลายตันได้แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องใช้ท่อนไม้เลย อันดับที่ 5 เกาะตุ๊กตา สำหรับเกาะตุ๊กตานะครับเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นเกาะต้นไม้ที่ต้นไม้เกือบทุกต้นบนเกาะนั้นเต็มไปด้วยตุ๊กตาเก่าๆที่ถูกทิ้งและถูกนำมาเก็บไว้บนเกาะ ซึ่งเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าการที่ผู้คนนำตุ๊กตาจำนวนมากมายขนาดนี้มาไว้ที่เกาะแห่งนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อเป็นการเซ่นไหว้แก่วิญญาณเด็กผู้หญิงที่จมน้ำเสียชีวิตภายในเกาะแห่งนี้อย่างปริศนา และเชื่อกันว่าวิญญาณของหนูน้อยคนนี้นะครับก็ยังคงวนเวียนอยู่บนเกาะแห่งนี้จนทำให้ต้องนำตุ๊กตามาแขวนไว้เพื่อให้วิญญาณของหนูน้อยคนนี้เนี่ยสงบลง ซึ่งนี่ก็เป็นต้นกำเนิดของเกาะตุ๊กตาผีสิงนั่นเอง หลังจากที่เรื่องราวและภาพได้ถูกแพร่ออกไปทำให้เกาะแห่งนี้นะครับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่บรรดานักลองของอยากจะมาลองสัมผัสดูสักครั้ง แต่ทว่าเรื่องราวเฮี้ยนๆมักจะเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงซะมากกว่า โดยเหตุการณ์ที่ชาวบ้านมักจะเจอเป็นประจำก็คือเสียงเด็กร้องเป็นจำนวนมากที่มักจะส่งเสียงยามค่ำคืน ซึ่งดังจนเหมือนเสียงนกร้องลั่นไปทั่วทั้งเกาะ หรือจะเป็นการที่แขนของตุ๊กตาขยับไปมาโบกมือให้กับชาวบ้านที่แล่นเรือผ่านในตอนกลางวัน แต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับเรื่องราวที่เล่ากันมาว่า มีชาวบ้านในละแวกนั้นแล่นเรือผ่านเกาะตุ๊กตาในตอนกลางคืน แต่จู่ๆเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนเรือค่อยๆช้าลง ซึ่งตอนแรกเขาก็คิดว่ามันเกิดจากพืชใต้น้ำหรือขยะมาพันกับใบพัดเรือหรือเปล่า แต่เมื่อเขายกใบพัดเรือขึ้นมาดูเท่านั้นแหละครับ กลับพบว่ามันเป็นเส้นผมของตุ๊กตาที่มาพร้อมกับหัว แถมหัวของตุ๊กตาตัวนั้นนะครับยังกระพริบตาใส่เขาและยิ้มให้เขาอีกต่างหากทำให้เขาต้องรีบแกะหัวตุ๊กตาตัวนั้นออกอย่างรวดเร็ว และขณะที่เขากำลังสตาร์ทเครื่องเรือเพื่อออกไปยังจุดแห่งนั้น เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนว่ายน้ำดังมาจากฝั่งเกาะ เมื่อหันไปดูเท่านั้นแหละครับ เขาแทบสิ้นสติเพราะตุ๊กตาจำนวนมากกำลังว่ายน้ำตรงดิ่งมาที่เรือของเขา พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกๆเหมือนเด็กทารกที่น่ากลัวทำให้เขาต้องรีบเป็นเท่าตัวและสตาร์ทเรือออกไปก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะขึ้นมาหาเรือของเขา แต่เมื่อเขากลับไปถึงบ้านและเขาได้เล่าให้ชาวบ้านฟังในตอนเช้า ก็มีคนเชื่อบ้าง และบอกว่าเขาเล่าเกินจริงไปบ้าง แต่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน ไม่แน่นะครับ บนเกาะแห่งนี้เนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีพลังงานแฝงอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ อันดับที่ 4 เกาะหาผี โดยเกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ในทะเลสาบเวเนเซียนในประเทศอิตาลีนะครับมันมีทัศนียภาพที่สวยงามและเงียบสงบแต่รู้หรือไม่ครับว่าถึงแม้มันจะสวยงามและน่าอยู่แค่ไหนแต่กลับไม่มีผู้ใดกล้าที่จะไปใช้ชีวิตอยู่บนเกาะแห่งนี้เลยสักคนแล้วทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นล่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าเกาะแห่งนี้นะครับถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 โดยถูกบันทึกไว้ว่าเป็นเกาะที่ถูกใช้หนีภัยของสงครามชาวอิตาลีกลุ่มหนึ่งที่หนีความโหดร้ายของกองทัพชาวฮันที่บุกเข้าโจมตียุโรปและต่อมาในศตวรรษที่ 17 จึงได้มีการสร้างป้อมปราการบนเกาะแห่งนี้เพื่อใช้ในการป้องกันบริเวณพื้นที่ทะเลสาบซึ่งเรื่องราวอาถรรพ์ของเกาะแห่งนี้เริ่มต้นขึ้นในปี 1793 เมื่อกาฬโรคระบาดครั้งใหญ่ไปทั่วยุโรปเกาะแห่งนี้จึงถูกใช้เป็นสถานที่กักกันผู้ป่วยกาฬโรคไม่ให้แพร่กระจายไปยังที่อื่น ซึ่งจำนวนของผู้ป่วยที่ถูกนำมาทิ้งไว้บนเกาะแห่งนี้คาดว่าน่าจะมีมากกว่า 160,000 คน โดยเป็นที่รู้กันว่าเมื่อใดก็ตามที่ผู้ป่วยถูกส่งมายังเกาะแห่งนี้ ก็จะไม่มีใครได้กลับออกไปอีกเลย และบนเกาะแห่งนี้แหละครับ จึงถูกใช้เป็นสถานที่สุสานของคนจำนวนมากกว่า 160,000 คน และด้วยเหตุนี้นี่เอง จึงทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะเข้ามาเหยียบบนเกาะแห่งนี้หากไม่จำเป็น เพราะมีเรื่องราวอันน่าขนลุกเกิดขึ้นเป็นประจำ โดยหลังจากที่ภัยกาฬโรคจบสิ้นลง ชาวประมงที่แล่นเรือผ่านเกาะแห่งนี้เล่ากันว่า พวกเขามักจะได้ยินเสียงร้องตะโกนจากบนเกาะว่าช่วยด้วยมารับที ซึ่งเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงที่ดังมากเหมือนกับอยู่ในสนามกีฬา และพวกเขาก็มักจะเห็นเงาของมนุษย์ยืนเรียงรายอยู่บริเวณริมเกาะ จนผู้คนต่างเรียกเกาะนี้ว่าเกาะห่าผี และมาจนถึงปี 1922 รัฐบาลอิตาลีได้มีนโยบายในการปรับเปลี่ยนสิ่งก่อสร้างบนเกาะแห่งนี้ ไว้ใช้เป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยจิตเวชซึ่งเรื่องราวอันน่าขนลุกก็เกิดขึ้นไม่แพ้กัน บรรดาเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมักจะได้สัมผัสกับความเย็นยะเยือกที่ต้นคออย่างไม่ทราบสาเหตุ และตอนกลางคืนก็มักจะได้ยินเสียงคนเดินไปมาอยู่นอกอาคาร และผู้ป่วยก็มักจะกรีดร้องอย่างไม่ทราบสาเหตุพร้อมๆ กันในตอนกลางคืน ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้นะครับทำให้จิตแพทย์หลายคนสติแตกและทำการทุบตีผู้ป่วย จนถูกร้องเรียนและอัตราการลาออกของเจ้าหน้าที่ก็มีสูงทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ขาดแคลนเจ้าหน้าที่ เมื่อเปิดรับสมัครก็ไม่มีใครกล้าที่จะมาสมัคร และสุดท้ายโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ปิดตัวลงไป ซึ่งปัจจุบันนะครับถูกฟื้นฟูและทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ มีการขุดค้นพบโครงกระดูกเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะ ซึ่งบางหลุมนั้นพบว่ามีกระดูกมากกว่า 30 ร่าง แต่ถึงแม้ปัจจุบันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนกล้าที่จะอยู่จนถึงตะวันตกดินเลยสักคน อันดับที่ 3 เกาะงูคลั่ง ว่ากันว่าเกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก นอกชายฝั่งรัฐเซาเปาโลประเทศบราซิล ซึ่งภูมิประเทศแถบนี้นะครับเป็นแนวภูเขาหินไปจนถึงป่าดงดิบและป่าฝน มีระดับความสูงจากน้ำทะเลถึง 676 ฟุต โดยสถานที่แห่งนี้นะครับจัดว่าเป็นที่ที่อันตรายที่ต้องใช้ใบอนุญาตในการเข้าเท่านั้น และประกาศให้เกาะแห่งนี้เป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าอย่างเด็ดขาด ยกเว้นให้กับนักวิทยาศาสตร์เข้าไปทำการศึกษา ซึ่งสาเหตุที่เรียกว่าเกาะงูคลั่งนั้น ก็เป็นเพราะว่าบนเกาะแห่งนี้นะครับมีงูอาศัยอยู่ถึง 5,000 ตัว เรียกได้ว่า 5 ตัวต่อ 1 ตารางเมตรเลยทีเดียว และก็ล้วนเป็นงูพิษแทบทั้งสิ้น จึงจัดว่าเกาะแห่งนี้เป็นเกาะของงูอย่างแท้จริงเลยทีเดียว อันดับที่ 2 เกาะเคลื่อนที่ได้ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าโลกของเราเนี่ยมีสิ่งลึกลับอีกมากมายรอให้เราพิสูจน์กันอยู่ แต่เมื่อค้นพบแล้วมนุษย์เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ทีมสำรวจของเซอร์จิโอผู้ผลิตและผู้กำกับภาพยนตร์ชาวอาร์เจนตินานะครับเขากำลังพยายามไขปริศนาหลังเขาได้พบกับเกาะเล็กๆอันแปลกประหลาดขณะที่เขาทำการสำรวจหาพื้นที่ถ่ายทำหนังและปริศนาอันน่าประหลาดนี้ก็แทบจะทำให้เขาลืมจุดประสงค์ของตนเองโดยจากปากคำบอกเล่าของชาวบ้านทำให้เขาได้ทราบว่าแถบพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นมากมายแต่ก็ยังไม่เคยมีใครได้เข้าไปสำรวจบริเวณนี้อย่างจริงจังโดยลักษณะของเกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะที่โค้งกลมสมบูรณ์ที่ตั้งอยู่บนสามเหลี่ยมพานาลาระหว่างเมืองแคปนาและซาลาเตของประเทศอาร์เจนตินานะครับมันเป็นเกาะกลมเล็กๆอยู่ในบึงรูปทรงกลมพอดิบพอดีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ118 เมตรเท่านั้นซึ่งความกลมดิกของเกาะแห่งนี้นะครับช่าง perfect จนไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติแต่สิ่งที่ต้องตกใจก็คือเมื่อเขาได้ไล่เลียงดูภาพจาก Google Map ตามช่วงเวลาต่างๆแล้วเขาก็ได้พบว่าเกาะกลมๆแห่งนี้เนี่ยมันสามารถหมุนหรือเคลื่อนที่ได้ราวกับว่ามันมีแกนของตนเองอีกทั้งยังดึงดูดความสนใจของนักล่า UFO อย่างสกอตซี่วาลิงที่เชื่อว่าสิ่งนี้แหละคือประตูที่ตั้งฐานลับของเอเลี่ยนดูจากรูปทรงกลมของเกาะแล้วจะเห็นได้ว่ามันใหญ่พอที่ยานอวกาศขนาด100 เมตรเข้าไปได้อย่างพอเหมาะพอเจาะเลยทีเดียวและมนุษย์อาจจะได้คำตอบอะไรมากกว่านี้หากสามารถลงไปสำรวจในน้ำซึ่งเกาะประหลาดนี้ลอยอยู่อีกทั้งยังอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเกิดขึ้นนานแค่ไหนแล้วแล้วเกาะมันเคลื่อนที่เองได้อย่างไร อันดับที่1ดิเอโกกาเซีย และสำหรับดิเอโกกาเซียนะครับคือเกาะปะการังที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดียเดิมทีเป็นเกาะที่มีผู้คนอาศัยอยู่ก่อนที่สหราชอาณาจักรจะเดินทางไปถึงแล้วประกาศให้เป็นดินแดนพ้นทะเลของตนและได้สร้างฐานทัพอากาศที่ถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งที่แห่งนี้ยังถูกใช้เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้โดยสถานที่แห่งนี้นี่เองแหละครับที่ถูกโยงเกี่ยวกับการหายตัวไปของเครื่องบิน MH370 จากคำให้การของสายลับรัสเซียที่ได้ออกมาอ้างว่ามันเป็นฝีมือของกองทัพเรือสหรัฐจากข้อมูลดาวเทียมของรัสเซียที่เห็นว่าเครื่องบินดังกล่าวได้หันหัวอย่างกระทันหันก่อนมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกและลงจอดที่เกาะแห่งนี้แม้ว่าจะไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าฝ่ายรัสเซียอ้างว่าเป็นความจริงแต่มันก็ทำให้เกาะแห่งนี้เริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นซึ่งเกาะแห่งนี้นะครับจึงถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในฐานทัพสำคัญของสหรัฐที่มียุทโธปกรณ์ล้ำสมัยรวมไปถึงโรงพยาบาลเคลื่อนที่ที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดียและถูกจับตาโดยนักวิเคราะห์ต่างๆว่าเกาะแห่งนี้ถูกใช้สำหรับการสอดแนมชาติต่างๆในภูมิภาคเอเชียอีกทั้งยังใช้เป็นที่สำหรับการลงจอดฉุกเฉินสำหรับสายการบินพาณิชย์ที่มีเหตุขัดข้องกลางทะเลและกระสวยอวกาศของนาซาอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือหมู่เกาะลึกลับที่สุดบนโลกจนแทบไม่อยากจะเชื่อคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ